สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณ นะจ๊ะ มากันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภานี้ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง บางสิ่งบางอย่างเกิดแล้ว บางสิ่งบางอย่างยังไม่เกิด ไพ่เป็นอดีต ปัจจุบันและก็อนาคตถ้าอะไรยังไม่เกิดก็ให้ระมัดระวังในการตั้งรับกับชีวิตไว้นะคะ การงานการเงินด้วย มา มากันที่ท้าสุดท้าย ห่างหายไปหลายวันคิดถึงกันไหมจ้าไปเที่ยวไหนกันมามาบอกกันบ้างพอดี อาจารย์กลับมาหลายวันแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าอาจารย์ไม่มีเสียง เสียงมันหายไปหมดเลย <laughs> ไม่ได้ไปเล่นสงกรานต์ที่ไหน แค่ไป ส่งน้ำพระมาแล้วก็ไปทำบุญมาค่ะ นะจ๊ะเอาบุญมาฝากทุกๆคนด้วยอาจารย์ไปเข้าพิธีเสาห้า ที่วัดเขาบางเหยมานะจ๊ะก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยนะจ๊ะอ่ะ เด่นพฤษภกันมังกร สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาค่ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ และทั่วๆไปซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ เดี๋ยวการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตคุณ วันนี้ยังใส่พลังงานได้ไม่เต็มที่เสียงอาจารย์ เมื่อวานนี้ไม่มีเสียงเลย แหบมากก็พยายามดื่มน้ำอุ่น ดื่มน้ำมะนาว ดื่มอะไรที่ชุ่มๆคอ แต่ก็ยังช่วยไม่ได้มากนักนะคะ อ่า เด่นพฤษภกันมังกร อืม อยากออกจากงานเหรอคะ ทำไมเหมือนอยากออกจากงานหรือระวังอุบัติเหตุมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหมลื่นหกล้มรถเฉียวรถชน อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันมิทันตั้งตัว อารมณ์ของคุณเป็นแบบไหนเนี่ย ดิน ไพ่ใบแรกเป็น Queen of Wands มากันถึงสถานการณ์ของการทำงานก่อนนะคะ คุณ มีความมุ่งมั่นกับการทำอะไรสักอย่างกำลังจะทำอะไรอยู่คะ เป็นอะไรใหม่ๆอ่ะ การบังเกิดไอเดียบังเกิดความคิดการเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิต การวางรากฐานสำหรับชีวิตที่คุณกำลังใฝ่ฝันไว้ แต่บางสิ่งบางอย่างที่คุณใฝ่ฝันไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการหรือใฝ่ฝันเลยนะจ๊ะ ก็คุณเป็นคนค่อนข้างรอบคอบนะ เป็นคนคิดอะไรก็ตามมีความละเอียดรอบคอบ มีความเก่ง มีมีทักษะในการทำงาน มีความรับผิดชอบต่อการทำงานนะคะ บางสิ่งบางอย่างกำลังตัดสินใจอยู่ค่ะ ว่าจะเดินหน้าต่อจะพอแค่นี้ หรือว่าจะทำอย่างไรดี คือคุณกำลังมีเป้าหมายนะ คุณกำลังมีเป้าหมายบางสิ่งบางอย่างอยู่ และคุณจะทำให้เป้าหมายคุณได้สำเร็จด้วย ทำสำเร็จไหม ไพ่ตำแหน่ง ตำแหน่งสุดท้าย ตำแหน่งอดีตเป็น The Tower ตำแหน่งข้างๆเป็น The Death <laughs> เด่น เป็นอะไร เออ คนรอบข้างค่ะระวังระมัดระวังคนแก่คนเฒ่าคนแก่ อ่าญาติพี่น้องวงศาคณาญาติที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนแก่ๆระวังเขาเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าระวังญาติผู้ใหญ่อาจจะเสียญาติผู้ใหญ่ได้เหมือนกันถ้าระวังไว้อาจจะไม่ใช่ผู้ใหญ่ใกล้ชิดก็ได้นะอาจจะเป็นคนไกลๆเป็นญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยได้ข่าวนะคะ อืม มันมีงานบางงานมันเหมือนความมุ่งมั่นของคุณที่คุณกำลังก้าวไปอ่ะมันมีความลังเลต่อการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างค่ะ ไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำไปมันจะถูกไหมหรือการที่คุณเลือกทำนั้นเอาเงินไปลงทุนเยอะๆหรือเอาเงินไปลงกับอะไรสักอย่างมันจะได้ผลไหมมันจะทำให้มีรายได้ขึ้นมาไหม อารมณ์ประมาณเหมือนเริ่ม เริ่มเริ่มไม่แน่ใจเริ่มไม่แน่ใจต่อการตัดสินใจนั้นๆแต่ในเมื่อลงทุนไปแล้วทำไปแล้วก็ต้องสานต่อต่อไปนั่นแหละอารมณ์ประมาณนั้น ช่วงนี้ชีวิตยังต้องสู้ค่ะ เหนื่อยเนาะอาจจะมีความเหนื่อยแต่ความเหนื่อยของคุณเหนื่อยและประสบความสำเร็จเหนื่อยแล้วเขาเรียกว่าเหนื่อยแล้วเห็นอะไรที่เป็นรูปธรรมเออ บางคนอยากตกเอ้ยไม่ใช่บางคนอยากตกงานบางคนอยากออกจากงานบางคนที่ทำงานไม่ เจ้านายไม่สุขสมอารมณ์หมายอะไรอย่างเงี้ยทะเลาะกันหรือเราไม่อยากอยู่ที่ทำงานและอยากจะปลดตัวเองปลดระวังตัวเองเพื่อที่จะพักอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือบางคนถูกเลิกจ้างกิจการไม่ดีเลิกกิจการก็ระมัดระวังไว้ดีบางคนออกมาแล้วออกมาแล้วก็ จะได้งานใหม่ถ้าคุณไปสมัครงานใหม่ได้ไหมได้นะจ๊ะอืม มันมีบางอย่างอ่ะบางสิ่งบางอย่างที่คุณระระระรังต่อการตัดสินใจหรือ พยายามที่จะ ไม่คิด พยายามที่จะไม่คิดในแง่ลบๆพยายามจะวางเฉยต่อทุกๆสิ่งอย่างที่คุณเผชิญอยู่ บางทีเรารู้สึกว่า ไม่คิดมัน จะได้ไม่ต้องเครียดอะไรอย่างเงี้ยหรือแต่ถึงจะไม่คิดยังไงก็ตามคุณก็ต้องตัดสินใจมันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจในเรื่องของการทำงานค่ะเออเออประมาณนั้น บางคนกำลังเริ่มต้นกับ กิจการการค้าเริ่มต้นกับการเปิดร้านค้าหรือมีแนวคิดเกี่ยวกับการที่คุณจะ เปิดร้าน ไปศึกษาเรียนรู้กับสิ่งที่คุณต้องการอะไรอย่างเงี้ย มาถึงจุดจุดนี้แล้วเนี่ยมันถอยไม่ได้แล้วหรือเปล่าบางคนทำไปเยอะแล้วมันถอยไม่ได้แล้วก็ ระมัดระวังในการทำอะไรก็ตามทำด้วยความระมัดระวังนะคะโอเคไหม อืม เรื่องของความรัก เรื่องของความรักอาจารย์มองว่าคุณสิ่งที่คุณต้องการนั้น คุณกำลังตัดสินใจว่าจะไปต่อจะพอแค่นี้หรือจะเอายังไง แต่มีใครบางคนทำให้คุณต้องเสียใจและผิดหวัง คนที่คุณรัก คนที่เด็กกว่าทำให้คุณเสียใจผิดหวัง น้อยใจ เอ่ออารมณ์ของการที่อาจจะอยากคิดว่าในความรักความสัมพันธ์นี้ ควรจะไปต่อ ควรจะพอแค่นี้ ควรจะให้โอกาสเขาไหม หรือเราควรจะจบ หรือใครบางคนที่เคยจบไปแล้ว กลับมาเพื่อขอโอกาส แต่คุณยังพิจารณาอยู่ว่า ควรจะคุยต่อไหม หรือไม่ควรคุย หรือไม่ควรจะพูดด้วยแล้วอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ กำลังตัดสินใจอยู่ ความรักมีบางสิ่งบางอย่างในอดีตที่ตัดสินใจไปแล้วทำให้คุณเสียใจ เช่น บางทีตัดสินใจที่คบกับใครสักคน แล้วคนคนนั้น คุณมองเขาดีมากมาในอดีตที่ผ่านมา แต่สุดท้ายเขาไม่ได้ดีอย่างที่คุณมอง เออมันอาจจะผิดพลาดในการมองมองคนผิดเลือกคนผิด อารมณ์นั้นนะจ๊ะ มองคนบางทีคุณอาจจะคิดว่าคุณเก่งอ่ะ คุณมองคนได้ถ่องแท้ คุณมองคนได้ทะลุปุโปง คนเราใจของคนยากแท้อย่างถึง การมองคนต้องศึกษาเรียนรู้ นานๆถึงจะรู้ บางทีอยู่มาทั้งชีวิต ยังไม่รู้เลยว่าเขามีด้านมืด คนเรามีเหรียญมีสองด้านนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นคุณเขาอาจจะให้คุณมองเหรียญในด้านดีๆ แต่เหรียญที่ไม่ดีเขาอาจจะไม่ให้มองก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเราอ่านคนทะลุปุโป่งใจของคนยากแท้อย่างถึงค่ะ และพอมาได้รู้ที่หลังก็อาจจะทำให้คุณต้องเสียใจ นะ มากันที่คนโสดละกัน คนโสดจะมีใครใหม่ๆเข้ามาไหมจ๊ะ หรือจะมีคนเข้ามาไหมคะ โอ้แม่เจ้า คนโสดจ้ะ โอ้แม่เจ้า โอ้ยโอ้ยคนโสดอยากแต่งงานเหรอจ๊ะ อยากแต่งงานแล้ว อยากมี อืม อ่ะ คน โอ้โห คนโสดธาตุดิน ดินจะ โอ้ มันยังไงเนี่ย อะไรวะเนี่ย เชื่อไหมวางมาไพ่ห้าใบมาแนวสวยมากสี่ไม้เท้าความสุขอยากแต่งงาน อยากมีครอบครัวมีความรัก Two of Cup หนึ่งถ้วยสองถ้วย The Sun มา จบที่สิบดาบ <laughs> อะไรวะเนี่ย เอ้ย คนโสด หรือว่าคนของคุณจะไปแต่งงาน คนโสดอะไรกันอ่ะ อ๋ออ่าโอเคโอเคอาจารย์อาจารย์เข้าใจละอืมมองตีภาพแบบนี้ ตีไพ่แบบนี้ ตีลำบากเลยนะ คือคนโสดค่ะ คุณอยากได้คนที่สามารถคอมเมกมองถึงความรักเขารักเรา เรารักเขา มองต่างคนต่างให้ความสุขซึ่งกันและกัน มองถึงความรักที่ดี ประสานใจประสานความคิด มองถึงความสุขที่ทั้งแท้ ทองแท้และยั่งยืน เออแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาละกันเออที่มาเนี่ยไอ้ที่เข้ามาเนี่ยคืออาจจะมาจีบมาอ่อยมาแอลมาเตาะถ้ามาแบบนั้นคุณก็จะไม่เอาเออ เออเหนื่อยเลย เพราะว่าแบบบางคนเป็นคนโสดนะบางคนเป็นคนโสดหรือ บางคนนะ ตั้งธงไว้ละ ตั้งธงไว้ละคือชีวิตนี้เนี่ย รถด่วนขบวนสุดท้ายแล้วค่ะขบวนสุดท้ายแล้วที่คุณที่คุณอยากได้ใครสักคนที่การคบหาการพูดคุยมองถึงความเป็นจริงไม่ใช่คุยแบบเล่นๆอ่ะไม่เอาเล่นๆจะเอาเลยจะเอาแบบเรารักเขาเขารักเราจะเอาการแต่งงานจะเอาความรักที่มีอยู่จริงถ้าไม่ได้ไม่เอาไม่ต้องมาจีบไม่ต้องมาอ่อยไม่ต้องมาแอลไม่เอาแล้วฉันขบวนสุดท้ายแล้วอารมณ์เนี้ย <laughs> อีกนัยยะสำคัญหนึ่งอีกนัยยะหนึ่งอาจจะบอกว่าคนโสด คนโสดคนโสด คนที่คุณอาจจะรักคนที่เขาบอกว่าเคยรักคุณคนที่อาจจะให้ความสุขซึ่งกันและกัน เขาอยู่ๆเขาไปแต่งงานกับคนอื่นก็ได้เช่นเดียวกันบอกรักเราบอกชอบเราบอกอยากอยู่กับเราว่าถึงเวลาปั๊บไปแต่งกับคนอื่นซะงั้นอืมก็ระวังไว้ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะคะเป็นยังไง เดี๋ยวนะอาจารย์ อ่า อ่ะอีกอย่างหนึ่ง ทำไมถึงตีสามอย่างเนี้ยมันเป็นดวงโดยรวมๆแล้วก็มันไพ่มันออกมาในทิศทางแบบนั้นปกติจะไม่ตีเยอะขนาดนั้น อืมอีกนัยยะสำคัญหนึ่ง มองถึงสถานการณ์ของตัวคุณเองค่ะคนโสด ตัวคุณเองกำลังมุ่งมั่นต่อการสร้างสร้างตัวสร้างอาชีพสร้างงานสร้างการและมองความรัก หรือกำลังรักที่จะมีความสุขกับการทำงานการสร้างเนื้อสร้างตัวรักไม่ยุ่งมุ่งสตางค์มุ่งบางคนอยากได้บ้านบางคนอยากประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากยุ่งในเรื่องของความรักถ้ามาแล้วไม่ดีตัดความรักทิ้งหมดเลยไม่เอา ไม่อยากยุ่งไม่ต้องการถ้ามาแล้วไม่จริงใจก็ ไม่เอาละอยู่คนเดียวคุณรักตัวเองเป็นและพร้อมจะอยู่คนเดียว ประมาณนั้น ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็หาก็สตางค์เหมือนกันนะจริงๆนะเนี่ยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังพากันไปสองเราสองสามคนแต่รักตัวเองค่ะรักตัวเองเป็น คุณรออะไรรอเวลารอโอกาสรอครอบครัวหรอความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไปดูซิว่าคนเดียวด้วยนั้นเขาปิดบังซ่อนเร้นแอบแอบอะไรคุณอยู่ หรือตัวคุณเองมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นใครอยู่ คุณอาจจะเป็นคนมีครอบครัวแล้ว และมีลูกใบที่สองก็ได้ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณให้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนได้เขาได้ คุณไม่ให้ความสัมพันธ์ชัดเจนกับเขา แต่การอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยความรักหรือเปล่า หรือเปล่า มันมีการ support กันหรือเปล่า มันมีการเติมเต็มใจที่ขาดหายไป เราเหงา มีคนมาเติมเต็มใจเรา แต่เราก็ไม่ได้เลือกเขาเป็นครอบครัวนะจ๊ะ โอเคไหม ก็ยังคงไม่ชัดเจนต่อไปนะ ชัดเจนกันแล้วว่าฉันไม่ชัดเจนกับเธอ รักซ้อนรักสามเศร้าค่ะ รักซ้อนเป็นสิ่งต้องห้าม รักที่ทบทวนดีๆ เหนื่อยกับความรักครั้งนี้ มีเด็กมาชอบเหรอจ๊ะดินจ๋า มีเด็กมาชอบเหรอ รักซ้อนกลับไม่ได้ไปไม่ถึงคนที่เดินจากไปก็จะกลับมา แต่การกลับมานั้นกลับมาเพื่อมีกันและกัน แต่ไปไม่ถึงอยู่ดี ยังไงเสียความรักซ้อนสถานการณ์รักซ้อน ยังไงเสียก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันค่ะ เป็นการกลับมากลับไปกลับมากลับไปก็ถามตัวเองอยู่เสมอว่าเพื่ออะไร เพราะว่าอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่เราสามารถจะลงเอยกันได้ มีใครบางคนที่หายไป และมีใครบางคนจะกลับมา เอาก็ได้ ไม่เอาก็ได้ แต่ใครบางคนในที่นี้พยายามเดินหนี เขามาเดินหนีหรือขอโอกาส บางทีเขาบอกว่าเขาอยากเลิก ที่เขาอยากเลิก เพราะเขารู้ว่าความรักเราไม่มีอยู่จริง เขาไม่ได้ เขายังรักอยู่ แต่เขาไม่อยากอยู่ตรงนี้ หรือบางคนไปแล้วแล้วขอเวลาขอโอกาสกลับมาอีก เพราะตอนที่อยู่มันไม่สุข แต่ตอนจากไปมันไม่สุขมากกว่าเลยทนตัวเองไม่ไหว ทนต่อความรู้สึกของตัวเองไม่ได้ ก็ย้อนกลับคืนมา รักลับลับ รักที่มีกรรมค่ะ รักนี้มีกรรม อยู่ในความสัมพันธ์ซ้อน ซ้อนหนึ่ง ซ้อนสอง ซ้อนสาม บอกใครไม่ได้ว่ามีความสัมพันธ์นี้ จะรักก็ไม่ได้ จะเลิกก็ไม่ได้ ใจของคุณใจของเขาเป็นแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน เป็นการรู้สึกว่าอยากออกไปจากทุกข์แต่ออกไม่ได้ อยู่ก็ไม่ได้สุข ออกไปก็ไม่ได้สุข บางคนอยากจะเลิก แต่เลิกไม่ได้ รู้หมด ทำไม่ได้ ปฏิ ปฏิบัติไม่ได้ มันมีกรรมที่เหนี่ยวรั้งกันอยู่นะตรงนี้นะจ๊ะ แต่กรรมก็อย่าลืมว่าอยู่ที่พฤติกรรมและการกระทำ เจ็บ เวลาเลิกกับใครสักคนที่เขามีเจ้าของนะคุณรักเขามาก มันเจ็บไหมเจ็บค่ะ ไม่มีอะไรไม่เจ็บ ไม่ใช่ว่ามาเป่าเพรียงหายเจ็บความเจ็บ ไม่มี คนทุกคนที่มีความรัก รักมันเหมือนกับมีรักที่ไหนมีทุกข์ที่นั่นจริง แต่ถ้ามีความรักรู้จักปล่อยวาง รู้จักตึง รู้จักหย่อน รู้จักรัก และก็รู้จักเลือกคนที่เรารักด้วย ก็จะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขได้ รักซ้อนยังไงก็ไม่สุขนะจ๊ะอ่ะขอไพ่แนะนำใบหนึ่ง ขอไพ่แนะนำหนึ่งใบให้กับดินพฤษภกันย์มังกร หมาหัวเน่าเหรอจ๊ะ แต่งงานอยากได้การแต่งงานเหรอ อ่ะ ถ้าคุณไปอยู่กงกรรมกงเกวียนค่ะ ถ้าคุณไปเป็นมือที่สามไปซ้อนใครอยู่ระวังละกัน กงกรรมกงเกวียน มองหาใครก็ได้ที่เขาเป็นของคุณโดยแท้จริงนะจ๊ะ อะไรก็ตาม ถ้ารู้ว่าเขามีเจ้าของก็ถอยออกมาซะคุณคิดว่าจะชนะได้เป็นที่หนึ่ง ไปเกิดแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น สุดท้ายแล้วกรรมมันก็สนองกลับคืนมาหาเรานะคะไพ่เป็น vice versa ได้ในขณะที่อ่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ